พ่อตัดสินใจทำตามคำสั่งเสียของนา ให้เก็บร่างเขาไว้ที่นี่ร้อยวัน
นี่ วางโลงศพไว้กลางบ้านอย่างเงี้ยเหรอคะพี่จรัญ
ถ้าเธอกลัวเนี่ย ก็ไม่ต้องขึ้นมา
พี่จรัญ
พ่อกับจะจัดงานศพแม่นาที่บ้านจริงๆเหรอคะ
จะไม่มีการจัดงานอะไรทั้งนั้น พ่อจะทำตาม ที่นาเขาสั่งเสียไว้
แกคิดว่าลูกแกได้ทุกอย่างแล้วใช่ไหม <laughs> เสียใจด้วยนะ เรือนชฎานางต้องเป็นของลูกฉันคนเดียวเท่านั้น ไว้ฉันจะส่งลูกแกลงไปหาในนรกแล้วกัน แกจะได้ไม่เหงา
พลอย
พลอยบอกแล้วไงว่าพลอยจะไม่ช่วยพี่อีก
แต่ถ้าพลอยไม่ช่วยพี่ พี่ก็จะติดอยู่ในชฎานางไม่ได้ไปผุดไปเกิดนะ
และการที่พี่ทำร้ายคนอื่นทำให้พี่ได้ไปผุดไปเกิดจริงๆเหรอ พลอยอยากช่วยพี่นะ แต่พลอยไม่อยากให้พี่ต้องไปเกิดทั้งๆที่มือเปื้อนเลือดแบบเนี้ย
ถ้าพลอยไม่ช่วยพี่ พี่จะตามล่าหาคนที่มันฆ่าพี่ แล้วเอามันไปอยู่กับพี่ด้วย
แท้จริงเธอไม่เคยผูกพันแท้จริงเธอมันใจร้ายกว่า พริบตาเกือบสิ้น